สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่เงียบสงบ กับเสียงกระซิบข้างหมอนของคุณ เป็นค่ำคืนที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะปล่อยใจให้ว่าง แล้วรับฟังเรื่องราวที่ผมเพิ่งได้ฟังมาสดๆร้อนๆเลยครับ เป็นเรื่องจากเพื่อนรุ่นพี่ของผมเอง พี่กรณ์เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมกับพี่กรณ์ได้นั่งคุยกันเรื่องบ้านเก่าๆ แล้วแกก็เล่าประสบการณ์ที่แกจะไม่มีวันลืมให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ในจังหวัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และซากของสิ่งปลูกสร้างในสมัยก่อน เมืองหลวงเก่าที่ร่ำลือกันว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ แต่เรื่องของพี่กรณ์ไม่ใช่เรื่องของวิญญาณที่ปรากฏตัวให้เห็นจะๆไม่ใช่เรื่องของเสียงโหยหวนในยามค่ำคืน แต่มันคือเรื่องของกลิ่นปริศนา กลิ่นของสมุนไพรโบราณชนิดหนึ่ง ที่ไม่เคยจางหายไปไหน กลิ่นที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องราวของเจ้าของคนเก่า ที่อาจจะไม่ได้จากไปไหนไกล อย่างที่เราคิด และนี่คือเรื่องราวของเขาในตอนที่ชื่อว่า บ้าน กลิ่นขมิ้น
เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อประมาณ สาม ปีก่อนครับ ตอนนั้นผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์และฝันอยากจะมีบ้านสักหลังที่เงียบๆไว้ทำงานศิลปะ ผมไปเจอเข้ากับบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งในจังหวัดโบราณแห่งนั้น สภาพมันค่อนข้างเก่า แต่โครงสร้างดีมาก และที่สำคัญคือ ราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ผมถามเจ้าของที่เป็นลูกหลานเจ้าของเดิม เขาก็บอกแค่ว่า บ้านนี้เคยเป็นของคุณยายทับทิม ที่เสียไปนานแล้วด้วยโรคชรา ผมเองก็ไม่ใช่คนกลัวผีอยู่แล้ว เลยตัดสินใจซื้อโดยไม่ได้คิดอะไรมากมาย เดือนแรกที่ผมเริ่มเข้าไปดูแลทำความสะอาด ทุกอย่างก็ดูปกติดีครับ จนกระทั่งผมเริ่มได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นขมิ้นจางๆ ที่โชยย้อยมาจากห้องนอนใหญ่ชั้นบน ผมคิดว่าคงเป็นกลิ่นยาหม่องหรือสมุนไพรเก่าๆ เลยจัดการทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่ไม่ว่าผมจะทำอย่างไร กลิ่นนั้นก็ไม่เคยหายไปไหนครับ
ผมตัดสินใจทาสีห้องใหม่ทั้งหมด ทับกำแพง ทับเพดาน ผมคิดว่ากลิ่นสีใหม่ที่ฉุนกึก น่าจะกลบทุกอย่างได้ แต่เปล่าเลยครับ พอสีแห้งสนิท กลิ่นขมิ้นจางๆ ก็กลับมาอีกครั้ง ราวกับว่ามันซึมออกมาจากเนื้อไม้ของตัวบ้านเอง ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณป้าข้างบ้าน พอผมเล่าเรื่องกลิ่นให้ฟัง สีหน้าของคุณป้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ก่อนจะบอกว่า คุณยายทิมแกเป็นหมอยาโบราณนะ ชอบตำขมิ้นทำยาอยู่เรื่อย คำพูดนั้นทำให้ผมอยากรู้มากกว่ากลัวครับ
ผมตัดสินใจรื้อฟื้นห้องนอนใหญ่ดู เคาะไปทีละแผ่นจนเจอจุดที่เสียงมันโปร่งๆ ผมค่อยๆใช้มืองัดมันขึ้นมา ข้างใต้นั้นเป็นโพรงเล็กๆ ที่ถูกฉาบปูนไว้เรียบ และในโพรงนั้นมีแค่ห่อผ้าดิบเก่าๆ กับโถดินเผาเล็กๆ ไม่กี่ใบ พอผมเปิดฝาโถออกเท่านั้นแหละครับ กลิ่นขมิ้นที่เข้มข้นจนแสบจมูกก็พุ่งสวนขึ้นมาทันที ผมรีบเอาของทั้งหมดไปทิ้ง คืนนั้นผมนอนหลับอย่างสบายใจ เพราะคิดว่าปัญหาจบแล้ว แต่ผมคิดผิดครับ
กลางดึกคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่น เพราะเสียงไม้ลั่นบนชั้นสอง มันดังเป็นจังหวะ เหมือนคนกำลังเดิน ช้าๆ เนิบเนิบๆ เดินวนไปวนมาอยู่แค่ในห้องนอนใหญ่ห้องนั้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ ผมเริ่มได้กลิ่นขมิ้นโชยออกมาจากใต้ประตูห้องนอนของผม ทั้งๆที่ของทุกอย่างถูกเอาไปทิ้งหมดแล้ว ผมทนอยู่กับสภาพนั้นได้อีกแค่สองคืนครับ นอนไม่หลับเลย รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา จนตัดสินใจเก็บของย้ายหนีออกมาทันที
ในวันที่ผมขนของออก ผมเจอคุณป้าข้างบ้านอีกครั้ง ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟัง คราวนี้แกถอนหายใจยาว แล้วตัดสินใจเล่าความจริงที่เก็บไว้มานาน แกบอกว่าจริงๆ แล้วไม่มีใครรู้ว่าคุณยายทับทิมเสียชีวิตที่ไหน เพราะวันหนึ่ง แกก็หายตัวไปจากบ้านหลังนั้นเฉยๆ แต่ก่อนจะหายไป แกเคยพูดกับป้าว่า แกกำลังปรุงยาสูตรสุดท้าย เป็นยารักษาตัวที่จะทำให้แกไม่มีวันตาย แกทิ้งท้ายไว้ว่า ถึงตัวฉันจะไม่อยู่ แต่กลิ่นยาก็ยังอยู่ ตราบใดที่กลิ่นยังอยู่ ฉันก็ยังอยู่
หลังจากได้ยินแบบนั้น ผมก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยครับ ผมขายมันทิ้งไปในราคาที่ถูกแสนถูก แต่ที่น่าแปลกคือ แม้ตอนนี้ผมจะย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ที่กรุงเทพแล้ว บางคืนที่อากาศเย็นๆ ผมยังคงได้กลิ่นขมิ้นจางๆ โชยออกมาจากเครื่องปรับอากาศอยู่เลยครับ
แล้วเรื่องราวในค่ำคืนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ความน่ากลัวที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น แต่เป็นความรู้สึกที่ยังคงติดอยู่ในใจของเรา แล้วคุณล่ะครับ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันไหม คอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอ ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบนี้ และไม่อยากพลาดเสียงกระซิบในคืนต่อไป ช่วยกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ มันมีความหมายกับเรามากจริง ๆ และที่สำคัญ หากคุณมีเรื่องราวที่อยากให้เรานำมาถ่ายทอด สามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมลใน description ด้านล่างเลยครับ ทุกเรื่องราวของคุณมีค่าสำหรับเราเสมอ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้เสียงกระซิบนำทางคุณไปสู่ความฝัน ราตรีสวัสดิ์ครับ